สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า เนาะตัวเด่นก็มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีสี่เนาะ ก็รูดยาวหนึ่ง แล้วก็ห้าแล้วก็วางแนวทางไว้ให้เนาะแล้วก็เจ็ดแล้วก็สี่ สามตัวก็มีหกหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดสาม ศูนย์สี่หนึ่งเนาะ ต่อมาก็เป็นดาวโจนส์เช้าดาวโจนส์เช้าเราจะทำมาแปลกหน่อยเด้อเราจับคู่มาให้เลย ศูนย์สี่สี่ ศูนย์สี่สอง สองสี่สอง หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าสอง สองห้าสอง หกหกสอง สองศูนย์ศูนย์สอง ห้าหกหกห้า สี่ ห้าห้าสี่ หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ สามตัวก็สี่ศูนย์หนึ่ง หกสองเก้า หกหนึ่งแปด สามสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งหก ตัวเด่นจริงๆเนี่ยที่เราเน้นๆนะนะก็มีหนึ่งสี่สองห้านะ ทั้งสองดาวโจนส์ เด่นมากที่สุดก็คือหนึ่งนะคะหนึ่งกับสี่ รองลงมาก็คือห้าเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ ตื่นมารับทรัพย์รับโชคเด้อพรุ่งนี้วันพระใหญ่ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ รับโชคเสร็จแล้วก็ไปใส่บาตรเนาะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ที่เราทำให้นะคะ ถูกสามตัวตรงๆนะเพื่อนๆทุกคน เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เน้นรูดนะคะทั้งสองโจรเนาะหนึ่งกับสี่เด้อ ตัวรองลงมาก็คือห้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ